Hi everyone ดู ตำมหาสมุทร มหาสมุทรจริงๆมีปูมีหมึกมีกุ้ง มีหอย ดู กินแบบปลาร้าช่วยมามากต้องนั่งกินระเบียงนะเพราะว่าเดี๋ยวนางเหม็น ดูดิ หอย มีหอยแมงภู่มีหอยนางรมอะไรฮะหอยแครง นี่คือร้านที่กินประจำมีปูด้วย เซตนี้หนึ่งร้อยบาท อุ้ยแซ่บร้านนี้บอกเลยเป็นร้านที่กินประจำมากกับแฟนนะ หอย โอ้ได้กินหอยสมใจอยาก อืม ดูหมึกมีทั้งหมึกสดทั้งหมึกกรอบ อร่อย เซตนี้หนึ่งร้อยบาทจริงๆกินได้สองคนเลยนะ อร่อยแซ่บ แซ่บมาก มีข้าวด้วย เราขอกิน กินยำก่อนหูปู เขาลวกลวกกึ่งกึ่งให้ นี่กุ้ง กุ้งนะฮะกุ้ง ชีวิตนี้ขาดปลาร้าไม่ได้ บอกได้คำเดียวปลาร้ามันอยู่ในเส้นเลือดแล้ว คือไม่ได้กินนานมากแล้วคือมันมีความอร่อยมากคือเวลาอยู่กับแฟนก็จะไม่ค่อยได้กินส้มตำนะแต่พอได้กินครั้งนี้โอ้อร่อยเหลือเกิน มีหอยด้วย หอย ซีฟู้ดเลยแหละตำมหาสมุทรหนึ่งร้อยบาท อร่อย บอกได้คำเดียวว่าโคตรอร่อย กินได้แบบยาวๆแบบเป็นชั่วโมงได้เลยอ่ะ ปูนี่น่าจะได้ประมาณตัวหนึ่ง คิดว่านะอืมตัวหนึ่งจริงๆด้วยเนี่ยตัวหนึ่ง กุ้งน่าจะได้แบบหลายตัวนะหมึกได้เยอะมาก หอยก็ได้เยอะ คือเซตนี้สำหรับกินได้สองคนเลยแหละ เดี๋ยวพี่คงจะกินคนเดียวแหละดูแล้ว คืออยากมากอ่ะ หอยอยากกินหอยแครง อืมอร่อย ฟินฟินไปเลยค่ะ แดดก็ส่องพี่แล้วนะ <laughs> แต่ทิชชู่พร้อม อร่อยอร่อย มุมกล้องอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ แดดมาแล้วพอดี อืมปู ผมมาแดดตอนนี้ด้วยนะ โอ้ my god กินกลางแดดเลยฮะ กินกลางแดดเลยฮะ เราไม่กลัวหรอกแดดอ่ะ แดดเที่ยงมาพอดี กุ้ง อร่อยอร่อยฮะ อืม อืมมีหมึกกรอบ มีปู มีหมึก มหาสมุทรจริงๆ ได้เยอะอะ เขาได้เท่ากันกับที่อยู่ร้านนั่นแหละ ทุกวันนี้ก็ซื้อกลับบ้านกลับมากินบ้านเอา อร่อยอ่ะ ปูหนึ่งตัว อืม หนึ่งร้อยเนี่ยถือว่าไม่แพงนะ มีครบเซตขนาดเนี้ย มีหมึก ปูหมึกกุ้ง อืมหอย หอยสองชนิดเลย หอยแครงกับหอยแมงภู่พี่ซื้อส้มตำให้นาง ตำไทยใส่ไข่เค็มแต่พี่ไม่สามารถกินปลาร้าในห้องได้เดี๋ยวนางจะเหม็นปลาร้า <laughs> ต้องทำใจนะคะถ้าใครมีแฟนเป็นชาวต่างชาติที่กิน ปลาร้าไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละเราต้องให้เกียรติเขาด้วยเพราะว่าเราก็ เข้าใจแหละนะเพราะปลาร้ามันก็กินแรงสำหรับเขาบางคนนี่ไล่ไปกินนอกห้องเลยนะ อันนี้ยังดีได้กินหน้าระเบียงนั่นแหละ ฟิน โดนนะ ฟินสุดๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรากินข้าวด้วย ข้าวกับน่องไก่ ไก่น่อง เขามีไก่ย่างด้วย กับน่องไก่ เดี๋ยวยังไม่อิ่มข้าวคนอะไรวะเนี่ย พี่เป็นคนที่กินชอบข้อไก่ตรงนี้มากเลย มันอร่อยอ่ะเอ็นกรุบๆเลยอ่ะ ข้อมัน ชอบมาก ข้อมัน ข้อไก่กินข้าวกับไก่ ส้มตำมันต้องเป็นไก่ย่าง ถ้าไก่ย่างไม่มีส้มตำมันจะกินไม่อร่อยพี่เป็นคนที่กินทุกอย่างกับโซ่ข้าวสวยนะ จริงๆ พี่กินได้หมดอ่ะ พี่พูดจริงๆ พี่เป็นคนกินทุกอย่างกับข้าวสวย ทุกอย่างเลยนะกับข้าวสวยที่กินกับข้าวเหนียวอ่ะ อย่างเช่น ซุปหน่อไม้หรืออะไรเงี้ย ก็กินกับข้าวสวยได้ ก็คือพี่เป็นคนชอบกินข้าวสวยมากกว่า เพราะว่ามันไม่หนักท้องเกินไป แต่ถ้าข้าวเหนียวเราจะกินมันมือมาก ข้าวเหนียวกินแบบอิ่มแบบอิ่มแบบสุดๆเลย ข้าวเหนียวมันแน่นไง มีความแน่น แต่ข้าวสวยเนี่ย กินแล้วมันย่อยง่าย อืมอืมนี่นี่หอยแครงน้ำปลาร้านัวๆจ้า นี่คือความอยากของการกินส้มตำเนาะกินปูให้ดูปูนี้เขาน่าจะลวกๆให้เรา แต่ปูสดอยู่นะ ร้านนี้บอกเลยสด สดแทบทุกอย่าง เพราะว่ากินทุกครั้งก็ ก็ไม่เคยผิดหวังอ่ะร้านเนี้ย พี่นั่งกินที่ร้านด้วยส่วนมากอ่ะ แต่ช่วงนี้เขาก็ห้ามกินที่ร้านใช่ไหม ก็นั่งกินข้างอ่ะ อืม ที่กัดร้านก็คือตำแหลก <laughs> ตำแหลกนะคะที่กัดร้านนะ พี่เล็มต่อ พี่ชอบเล็ม เนื้อปูเป็นอันที่มีค่ามาก จิ้มน้ำปลาร้าเนี่ยโอ้โหนัว นัวคักขนาด กินแล้ว ดูแล้วหิว ต้องไปซื้อส้มตำมากินด้วยเลยนะฮะ ปูสดอะ กัดกินเลยอะ แต่พี่ชอบกินปูนิ่มอะปูที่แบบโหกินได้ฟินมากอะ ทอดกรอบปูนิ่มโอ้กินได้ทั้งตัวแบบ ต้องมานั่งแกะอย่างนี้เลยนะ นี่จะเป็นปูอะ แต่ปูนิ่มเนี่ย ทอดชุบแป้งจิ้มกับจิ้มบ๊วยหรืออะไรเงี้ย ฟินบอกตรง พี่เล็มนานนะปูเนี่ย เป็นอะไรที่กินนานที่สุดแล้ว เพราะว่าปูมันเป็นอะไรที่ต้องพิถีพิถันมาก ในการกินอ่ะ ไม่ได้กินหอย หอยแครง หอยแครงก็ลองแพ้แพงนะ อืม บอกได้เดี๋ยวโคตรฟิน สมใจอยากจริงๆ นี่แหละคือส้มตำอย่างแท้จริง ช่วงนี้ก็กักตัวอยู่บ้านก็หากินดูนะ Delivery ออนไลน์หรือว่าร้านไหนที่ตัวเองกินประจำเขายังเปิดขายอยู่ ส่วนมากร้านค้าของกินอ่ะคนเปิดอยู่แล้วแหละ เพราะว่า มันเป็นของที่คนต้องกินทุกวัน น้ำปลาร้า โอ้น้ำตาน้ำลายแตก น้ำลายแตก ปูนี่ก็ดูดแล้วเลย อืม <coughs> โอ้แม่ กระเด็นเลยจ้า เด็นถึงไหน ถึงมือถึงแขน ถึงหน้าถึงตาไหม ปลาร้าจะติดหัวไหมเนี่ย ปลาร้าจะติดหัวไหมเนี่ย คือก็ดีดแรงกันไปนะลูก ปลาหมึกปลาปลาหมึกปลาปู ของชอบเลยปู กุ้งหมึก หมึกไม่เท่าไหร่อ่ะชอบกุ้งกับปูมาก อาจจะเป็นเพราะมันแพงไหม <laughs> ชอบกินของแพงเนี่ย หมึกก็แพงเหมือนกันเดี๋ยวหมึกน้อยใจ ดูดอ่ะ เรียกเลยว่าดูดดูดเลยอะ เล็มจ้าเล็ม <laughs> ที่เป็นคนที่ชอบเล็มอยู่แล้วนะ ซีฟู้ดบอกให้บอก สายซีเลยบอกครับ ส้มตำแซ่บๆแซ่บคักแซ่บแน่ ยังไม่หมดเลย พี่จะกินเล็มไปเรื่อยๆ เป็นชั่วโมงแน่นอน โอเค พี่ก็ขอไปกินต่อแล้วกันนะ พวกเธออยากกินก็หาซื้อเลย เดี๋ยวนี้ด่วนๆ <laughs> อุดหนุนแม่ค้าขายส้มตำนะ อืม กรอบๆกรุบๆหอยก็มี สายหอย อืม บอกเลย ยั่วได้อีกก็ยั่วแล้วเนี่ยตอนนี้ หอยจ๋าหอม กุ้งจ๋ากุ้งโอ้ยโคตรฟิน น้ำลายแตกใครน้ำลายแตกพิมพ์มาดิน้ำลายแตก <laughs> โอเค งั้นพี่ก็ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ให้ไปถึงแสน subscribe ด้วยนะคือฟินมากเป็นร้านที่กินประจำแล้วคือร้านนี้อร่อยอร่อยอยู่แล้วอ่ะเออบอกตรงคือร้านนี้อร่อยอยู่แล้วพี่กินอยู่แล้วประประจำเลย ก็ซีฟู้ดทะเลตำไทยตำอะไรเขาก็อร่อยนะ เขาอร่อยทุกอย่างเลยเออไปแล้วทุกคนไปก่อนนะแซ่บๆค่ะเธอไปละบ๊ายบายรักทุกคนนะ